เรื่อยๆเข้า หล่นใส่หัวกันเลย
เจาะให้มันจอนขึ้นให้มันเหลือฟองไว้
น้ำไม่จอดมัน
ข้อนั้นเหรอ
มีน้ำเนี่ย
โอ้นั่นแหละ ท่องคาถาด้วยน้องอาม
มา
โอ้ มันมัน
เรื่อง เป็นเรื่องอะไรเหมือนมุม
เลือกคน
น้ำมัน ออกกลางคืน
น้ำใส
เว้นบ่ออกคาไว้นี่เลย
เออค่อนข้าง
แกงก็ได้เดี๋ยวนี้ไม้นี่แกงอร่อยหอยลำมันมีสามเลย
มันมีน้ำหมดแล้วไม่ไผ่กลางแก่ได้หมดน้ำไผ่อ่ะ
เอาแก่อ่อนกลาง
เออ ทะลุยัง เข้าอีกหน่อยไหม
ดูแล้ว
บอกท่องคาถาด้วย ยกมือไหว้
เอาน้ำให้เป็นยา
เหมือนเหมือนกรีดยาง
เออขอน้ำไปเป็นยาหน่อย
ค่อยๆค่อยๆซึมค่อยๆซึม
กล้องเปลี่ยนสี
ไหลออกมาที่เกี่ยวเด้อ
นี่ก็ให้ให้ไปเอานม เป็นหมอน นี่ก็ให้เอา
เออไผ่นองเจ้าภาษาอยู่ ใส่สี
ออกไหม
ว่าไผ่ตอนนี้มันเอาน้ำไปใช้อยู่นะ ต้นมัน
อันนี้เป็นเถา ที่จะใช้ยาเป็นต้น
ทุกขั้นตอน
คือสามารถมาได้ทุกวันนะ
มาได้ค่ะ แตกต่างเหมือนตัวอย่างที่เพื่อนมีประสบการณ์มาแล้ว
อืม
ทานมาสองปีอะค่ะ แล้วร่างกายเขาก็ดีขึ้นค่าเลือดดีขึ้นโรคที่ไปตรวจก็เบาลง ในระยะเวลาที่สองปีที่เขาทานไป
อืม อ่าแล้วขั้นตอนในการที่เราจะเอาน้ำมาจากต้นไผ่เนี่ยยังไง
ต้องเอาสว่านไปเจาะที่ตัวต้นเขาแล้วก็เอา สายยางเล็กๆแหย่เข้าไปเท่ารูสว่านแล้วก็ทิ้งไว้ก็เจาะช่วงประมาณตีหนึ่งอะค่ะ
ครับ อืม
ช่วงกลางคืน
อืมทำไมถึงต้องตีหนึ่งฮะ
น้ำเขาบอกว่าน้ำเหมือน ยอดเขาจะดูดเอาพวก
น้ำค้าง
ใช่ค่ะ
อืม
บนฟ้าค่ะ
เดี๋ยวน้ำค้างลงมานะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ผลิตภัณฑ์เราขายขวดยังไงฮะ
ขวดละห้าสิบบาทค่ะ
อืมได้ข่าวว่าเพิ่งทำมีคนสนใจเยอะตอนนี้
ขายไปหลายร้อยขวดแล้วพี่
เลยฮะอ๋อ เป็นไผ่จากอะไรนะอันนี้เป็น
ไผ่สีสุกค่ะ
ไผ่สุกเหมือนกัน
หรือหรือไผ่บ้าน
แบบเดียวกัน
ไผ่ที่เขาทำสุ่มไก่อะค่ะ ไผ่บ้านอะพี่ไผ่สีสุกอะ
จะทำข้าวหลามทำข้าวหลาม
ใช่ใช่
ที่เป็นหนามๆอะ
อ๋อแล้วผลิตภัณฑ์อันไหนที่ไอ้มันน้ำไหนที่ดีที่สุดของระหว่างไผ่บ้านกับไผ่สีสุก
ไผ่สีสุกจะดีที่สุดเพราะว่าเขาไม่มีเขาไม่ได้ใส่พวกสารเคมีพวกปุ๋ยพวกอะไรเขาเกิดโดย
คือเอาไปทำข้าวหลาม
อืมอยู่ธรรมชาติ
ธรรมชาติ ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นไผ่ตรงไผ่อะไรที่เราเนี่ยเราใส่พวกปุ๋ยอะไรเข้าไปเขาจะดูดทั้งรากแต่ไผ่นี่เขาจะดูดยอดข้างบนลงมา
ดูจากข้างบนลงมาอืม อืม ย้ำราคาอีกทีนะครับเบอร์เบอร์โทรศัพท์ที่มาติดต่อได้ฮะ
ศูนย์หกสอง เก้าห้าเก้าสี่สี่หกสอง ราคาห้าสิบบาท
ติดต่อได้
เป็นน้ำไม้ไผ่ที่เจาะจากต้นไผ่ใส่ ตัวเนี้ยสีดำอ่ะที่ใส่กับ เถาวัลย์เตี้ยข่อยเครือแล้วก็โดไม่รู้ล้มค่ะ
ขอบคุณยังไงบ้างฮะ
สรรพคุณก็คือ เพิ่มพลัง
เพิ่มพลัง
เพิ่มพลังบำรุงกำลัง
อืม
ให้ให้แข็งแรงอะค่ะ
อืม
ให้แข็งแรง
อันนี้เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของชุมชน
ค่ะ
อืมมีขายตลอดนะ
มีค่ะ
สั่งสั่งเข้ามาได้เลยนะ
ได้ค่ะ
ขวดเท่าไหร่ฮะ
ขวดละร้อยค่ะ
เริ่มแยกน้ำแล้วผม
ไปกด ห้าถึงหกคืนนะ
ของพี่ปลูกของเขาชื่ออะไรเนี่ย
อ่า
เอาของของผมหมู่สามครับ
หมู่สามหนองวัน
อันนี้
อ่า
ป่า
ของผมหมู่สาม
วังห้างเนี่ยนะ
อ่า